หนิง พร้อมทนายเดินทางมาขึ้นศาลแต่คู่กรณีมือที่สามเบี้ยวนัดไม่มาศาล เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที หนิงปณิตาธรรมวัฒนะ พร้อม นายพิทักษ์สุขสมวงศ์ทนายความเดินทางมาที่ ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางตามนัดไกล่เกลี่ยครั้งแรกกรณีเป็นโจทยื่นฟ้องคดีละเมิด เรียกค่าเสียหายบุคคลที่สามแต่คู่กรณีส่งทนายความมาแทนซึ่งหนิงใช้เวลาในห้องไกล่เกลี่ยร่วมหนึ่งชั่วโมง จึงได้ลงมาให้สัมภาษณ์ทนายวันนี้คดีคุณหนิงได้มาใช้สิทธิ์ทางศาลกับบุคคลที่สาม คดีวันนี้ศาลส่งให้ไปนัดไกล่เกลี่ยกันอีกทีวันที่สี่กรกฎาคม เวลาบ่ายโมงที่ศาลเยาวชนนี้ครับสิ่งที่กระทบกับคุณหนิงก็คงส่งผลกระทบในความรู้สึกของคุณหนิง ทั้งชีวิตครอบครัวซึ่งคงต้องให้คุณหนิงอธิบายในความรู้สึกตรงนี้ครับ วันนี้เป็นการนัดครั้งแรกซึ่งทางจำเลยเขาอาจจะไม่มาก็ได้แต่วันที่สี่ ศาลก็คงขอความกรุณาว่าให้มาคุยกันจะได้หาทางตกลงกันถ้าวันที่สี่ ไม่มาอีกก็ต้องสืบความไปว่าสิ่งที่คุณหนิงถูกกระทำไปมีอะไรบ้างครับคิดว่ามั่นใจพยานหลักฐานพอสมควร เพราะคุณหนิงเขาเก็บหลักฐานมาตลอดครับเราก็ไม่ปิดทางซะทีเดียวถ้าอยากคุยกันนอกรอบ แต่ถ้าอยากคุยกันข้างในก็มีระบบของศาลคอยไกล่เกลี่ยให้อยู่แล้วก็ถือเป็นหลักเป็นฐานต่อกัน คุณหนิงก็ไม่ได้มุ่งหมายเป็นตัวเงินอย่างเดียวอาจจะเป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างก็ได้ต้องไปดูกันอีกทีหนิงถามว่าสิ่งที่หนิงต้องการนอกจากตัวเงินคืออะไรอันนั้นหนิงว่าอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้ว ขอให้รอจนถึงวันที่ไกล่เกลี่ยก่อนแล้วกันค่ะเพราะจริงๆแล้ววันนี้นัดจะมีการมาเจรจาพูดคุยกัน แต่ก็ไม่ได้รับการเจรจาพูดคุยยังไงรอให้มีโอกาสพูดคุยก่อนแล้วกันค่ะ ถามว่าต้องการให้เขาขอโทษหรือยังไงอย่างที่บอกว่ายังไม่ได้มีการเจรจาพูดคุยกันหนิงก็ยังไม่แน่ใจว่าจะตอบคำถามนี้ยังไงค่ะสภาพจิตใจโอเคมากมีทุกๆคนโอเคเลย สิ่งที่กังวลวันนี้ไม่มีค่ะวันนี้ทุกอย่างก็คือ move on ค่ะ ถามว่าตั้งแต่แจ้งจะดำเนินการทางกฎหมายคู่กรณีได้มีการพูดคุยนอกรอบไหมกับตัวหนิงเองไม่มีค่ะ ส่วนถ้าเขาขอไกล่เกลี่ยเราจะว่ายังไงก็วันนี้เขาไม่ได้มาค่ะส่วนถ้าเขาขอคุยนอกรอบ ตอนนี้มันอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมค่ะ ก็ได้รับกำลังใจจากทุกคนหนิงโอเคและอย่างที่เห็นหนิงมุ่งมั่นในการทำงาน และ move on ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดสำหรับชีวิตของหนิงในอนาคตและชีวิตของลูกหนิงในอนาคตแค่นั้นเลย ส่วนเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้ววันนี้อย่างที่บอกมีกระบวนการยุติธรรมมีข้อกฎหมาย เราก็ใช้ข้อกฎหมายให้มีประโยชน์และหนิงก็มีทนายที่เก่งมากๆในเรื่องตรงนี้เลย แล้วหนิงก็มั่นใจในเรื่องทนายหนิงมากกับหลักฐานที่หนิงมีอยู่ค่ะ หนิงรู้สึกว่าปัญหาเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นในสังคมมากมาย คนที่เจ็บปวดคือคนที่เป็นภรรยาหลวงที่ถูกกระทำในสังคมไทยมีเยอะมากๆหนิงอยากให้กฎหมายข้อนี้เป็นที่รู้จักและลุกขึ้นมาใช้กฎหมายข้อนี้ ให้เป็นประโยชน์ดีกว่าใช้วิธีอื่นๆที่เห็นกันอยู่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยความรุนแรง ไม่ได้คิดอยากให้เป็นคดีตัวอย่างหนิงแค่คิดในส่วนของหนิงที่คิดแบบนี้ และก็จะเป็นประโยชน์สำหรับอีกหลายๆท่านที่หาทางออกไม่ได้